ความน่ารักในเทศกาลของเราที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สี่ ถึง ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ โดยงานเทศกาลดนตรีนี้นะพูดชื่อเขามาหน่อย เธอสนใจฉันก่อน Hello you สนใจฉันก่อน แน่นอนนะครับนั่นก็คือน้องไบร์ทวชิรวิชญ์เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องไบร์ทวชิรวิชญ์ครับ ใจเย็นๆจ้ะไม่ต้องกรีดให้ฉันใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องกรีดให้ฉันใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
สวัสดีครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องไบร์ทสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าเธอไม่ตบมือให้ฉันฉันจะไม่สัมภาษณ์ขอเสียงปรบมือให้น้องไบร์ทหน่อยครับเอออ่ะเดี๋ยวเชิญน้องไบร์ทนั่งก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องกรีดให้ฉันนึกออกไหมฉันตื่นเต้นใจเย็นๆเริ่มสัมภาษณ์ได้ไหมหล่อไหมหล่อไหมพวกเธอเอาพลังจากไหนฉันถามจริงว่าตอนทำงานพวกเธอมีพลังแบบนี้กันไหมเออเขาถือว่าเป็นพลังยามเช้านะไหนทักทายหน่อยทักทายแฟนคลับที่วันนี้เขาตื่นแต่งหน้านะครับเป็นอีกครั้งนะครับที่น้องไบร์ทตอบรับคำเชิญมาร่วมงาน Music Festival ครั้งนี้ชื่นชอบอะไรในการแสดงใน Music Festival ครับไหนบอกพวกเราหน่อย
ข้างข้างบนเขาทำอะไรกัน
ใช่พี่ก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะถล่มหรือเปล่าลูก
โอเคอ๋อก็สนุกครับจริงๆหมายถึงว่าเราเราชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งเหมือนเขาเรียกว่าอะไรการที่เราได้เล่นดนตรีแล้วก็มีคนมาสนุกไปกับเราด้วยมันเป็น moment ที่ดีมากๆตลอดเวลาอยู่แล้วครับอืม
ฉันรู้แล้วทำไมพวกเธอเคลิบเคลิ้มทุกครั้งที่น้องเขาพูดแบบมันดูเคลิบเคลิ้มนะเธอเมื่อกี้เขาพูดว่าไงพวกเธอรู้เรื่องหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะพวกเธอไม่ฟังฉันจะตีเธอน้องเขาบอกน้องเขาเป็นคนเล่นดนตรีอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเขาก็มีความสุขมากๆเลยแล้วฉันจะแปลไทยเป็นไทยไทม์ใหม่นะน้องเขาก็มีความสุขมากๆเลยที่จะได้เล่นดนตรีด้วยแล้วก็ได้เจอผู้คนด้วยแกคิดอะไรกันวะอ่ะเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วพี่ได้ข่าวว่าน้องไบร์ทเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีมากๆและที่สำคัญเป็นคนที่สะสมพวก figure toy art toy ด้วยใช่หรือเปล่า
ครับ
อ่ะไหนเล่าให้เราฟังหน่อยว่าทำไมหนูถึงสะสมพวกนี้
ไม่ผมจุดจุดเริ่มต้นของผมจริงๆมันคือ เราอยากแต่งบ้านแหละคือผมรู้สึกว่าพวก art toy หรือ figure toy มันมันเป็นเขาเรียกมันเพิ่มความ stylish มันเพิ่มความน่าอยู่ มันเพิ่มความครีเอทีฟให้กับบ้านของเราอะไรเงี้ยคือคือผมมันจะไม่ได้เป็นสายแบบสะสมไปเรื่อยๆ แต่ผมจะเป็นแบบตรงไหนว่าง แล้วอยากจะมีงาน art เข้ามาเติม ผมก็จะมองหา figure หา art toy ที่เหมาะมาวางมากกว่าอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ออฟฟิศหรือที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ย
อ๋องั้นก็แปลว่าจริงๆแล้วงานนี้ก็ค่อนข้างเหมาะกับน้องมากๆเลยเพราะปกติเนี่ยน้องก็เป็นคนที่สะสมพวกนี้อยู่แล้วอ่ะถ้าสมมติอยู่ดีๆงานนี้มีแบบตัวการ์ตูนสุดพิเศษของน้องไบร์ทพวกเธอซื้อไหมอ่ะเดี๋ยวฉันลงทุนให้ละกันฉันว่าเอ๊ะใจเย็นๆพวกเธอใจเย็นๆก่อนต้องตั้งสตินะลูกนะอ่ะเหนื่อยเลยตอนนี้อ่ะแล้วก็งานดนตรีครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่แล้วว่างานดนตรีของเราครั้งนี้จะเป็นการ collaboration ระหว่าง music กับตัว Art Toy ตัวนี้นั่นก็คือมีชื่อว่าตัว Cosmos ได้เห็นน้องหรือยัง
นะฮะ
ชอบไหมชอบไหม
เคยเห็นอยู่แล้วครับจริงๆเคยมีผ่านๆตาอะไรเงี้ย
อ่ะคิดว่า Cosmos เหมาะกับบ้านหนูไหมไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
บ้านผมนะฮะมันมีมันมีมันมีหลายที่ที่ตั้งได้ครับจริงๆมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่เราจัดวางแล้วก็รอบๆมันเลยมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าแค่แค่แบบพูดเขาเรียกอะไรวางมันไว้ในที่ที่เหมาะสมมันจะมันจะส่งเสริมของมันเองอะไรเงี้ย
อ่าโอเคครับก็คือว่ามันน่ารักในตัวของมันเองจะวางที่ไหนของบ้านน้องไบร์ทเองก็น่ารักนะครับด้วยความที่เทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่พิเศษเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ของเล่นและมันก็ไม่มีแต่ความสนุกที่มาจากดนตรีแต่มันเป็นงานสองงานที่รวมตัวกันและน้องไบร์ทอย่างที่เราทราบอย่างดีว่าดนตรีเขาก็เล่นของเล่นเขาก็สะสมนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันมีความพิเศษมากมายไหนบอกกับพวกเราหน่อยครับว่าในงานเทศกาลดนตรีนี้น้องเตรียมความพิเศษหรือความสนุกอะไรมาฝากกับพวกเราทุกคนเอาแบบเบาๆพอนะไม่ต้องบอกหมด
โอ้ ส่งใหญ่มาก
อ่าเป็นไงส่งใหญ่ไหม
ส่ง ส่งใหญ่มาก
พอฉันเห็นป้ายน้องคนนั้นบอกว่าพี่ไบร์ทเก่งมากฉันเลยต้องส่งใหญ่ๆ
ส่งส่งตอนไหนที่กระเป๋าดูไม่มีอะไรพิเศษ <laughs> เอ่อก็ผมว่าจริงๆเราก็จะได้มาสนุกไม่ใช่แค่กับโชว์ที่ผมเตรียมมาแค่นี้จริงๆจะมีศิลปินอีกหลายๆท่านเลยที่จะมาร่วมมอบความสนุกให้กับงานวันนี้แล้วก็มันไม่ใช่แค่งาน music festival อย่างที่บอกมันจะมีเขาเรียกมี art toy มี figure มีความน่ารักอยู่เต็มงานเลยอยากให้ทุกคนมาจอยมาสนุกด้วยกัน
โอเคพวกเธอรู้กันปะเนี่ยเวลาเขาตอบพวกเธอต้องเอออาด้วยสิเออไม่ให้แบบอยู่ในภวังค์ความน่ารักของเขาเออมันต้องเอออาด้วยอ่ะเธอใจเย็นๆเดี๋ยวฉันจะเข้าสู่คำถามต่อไปแล้วพวกเธออาจจะชอบอ่ะไหนฝากผลงานที่วางแผนไว้หน่อยว่าปีนี้จะมีอะไรบ้างเพราะว่า
ครับ
เหล่าชาวประชาที่ตื่นมายามเช้าเขาอยากรู้
ก็ครับปีนี้ก็จะมีเดี๋ยวก็จะมีผลงานเพลงมาเรื่อยๆครับอย่างที่บอกแล้วก็มีเอ่อเดี๋ยวในเดือนหน้าครับเดือนหน้าก็จะมีภาพยนตร์ครับ The The Interest เอ่อเธอ Hawk Cast ครับ น่าจะจะได้ดูกันแล้วประมาณเข้าโรงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนครับก็เดี๋ยวเจอกันในโรงภาพยนตร์แล้วก็เดี๋ยวเอ่อเผื่อใครมีเวลานะครับเดือนหน้าเดี๋ยวมีเอ่องาน home party ที่ญี่ปุ่นด้วยถ้าว่างก็ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นได้นะครับ
ฉันชอบมาก ถ้าว่างไปเจอกันที่ญี่ปุ่นด้วย <laughs> เหมือนขับรถสามสิบนาทีถึงน่ารักไปหมดเลย <laughs> อ่ะอย่างที่เราบอกนะครับว่าความสนุกของเทศกาลดนตรีนี้นอกจากน้องไบร์ทแล้ว เพราะว่าน้องไบร์ทเป็นแบบ line up แรกเป็น line up คนไทยคนแรกที่เรามาเปิดตัวในวันนี้นะ ยังมีอีกศิลปินมากมายในงาน เพราะว่า สี่ถึงห้า วันบอกเลยว่าบัตรเนี่ย เน้นเลยนะ เธอเอาในเธอหยุดถ่ายแป๊บหนึ่งเอามาตั้งเตือนหน่อย วันที่ ยี่สิบเจ็ด แปดโมงพวกเธอต้องตื่นมาเซตหน้าแล้วให้ฉ่ำและเปิดคอมพิวเตอร์เลย เตรียมเปิด All Ticket ไม่ใช่ไหมออนไลน์ แล้วสามารถคลิกได้เลยตอน สิบ โมงตรงถูกไหมแล้วรีบจองกันเลย bye bye ฉันเหรอใจเย็นๆ ฟังฉันก่อนนะ สิบ โมงเธอรีบจองกันเลย แต่เป็นว่าอย่างที่บอกนะครับว่า สาม สี่ อัดแน่นด้วย line up ทั้งไทยและเทศ แต่ว่าจะมีใครกันบ้าง สี่ถึงห้า นะครับ เราขอโทษทีเนี่ยแฟลชมันเข้าตาไง สี่ถึงห้า พฤษภาคมนะครับ จะมีใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดู line up กันเลยครับ
Hi, we are สวัสดีค่ะ Bangkok งานนี้นะคะจะจัดขึ้นที่ Bravo Bangkok นะคะ ในวันที่ สี่ และ ห้า พฤษภาคมนี้ มาเจอกันเยอะๆนะคะ 我们到时见
Hi we are Bam สวัสดีครับพวกเรา Bam อย่าลืมมาพบกับพวกเราได้ที่งาน Cosmos Bear Music Festival สองพันยี่สิบสี่ Station Bangkok นะครับ
ครับผมวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะครับผมที่ Bravo Bangkok ครับผม
ค่ะ แล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะ 我们到时见。
我们到时见。
เจอได้ที่ Cosmos Bear Music Festival สองพันยี่สิบสี่ Station Bangkok นะคะ จะจัดขึ้นที่ Bravo Bangkok ในวันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคมนี้นะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ 我们到时见。
ขอเสียงปรบมือจัง ชอบไหมเมื่อกี้ชอบไหมอันนู้นกับอันนี้ไหนชอบอะไรมากกว่ากัน แปลกๆพวกเธอฉันว่าแปลกๆแต่ไม่ว่าคนนี้จะเล่นวันไหนพวกเธอซื้อบัตรอยากเตรียมซื้อบัตรหรือยัง ฉันบอกเลยว่าเป็นบัตรงานเทศกาลดนตรีที่ถูกที่สุดที่ฉันรู้มาโอ้ขนลุกเลยไหมขนลุกเลยไหมพอฉันพูดนี้ขนลุกเลยไหมอย่าลืมตั้งปลุกนะครับ ซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ตั้งแต่ สิบ โมงเป็นต้นไปที่ All Ticket ทุกช่องทางนะครับ อย่าลืมเลยแล้วก็งานของเรามีวันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคมนี้นะครับ เอาเป็นว่านอกจากน้องๆ line up ด้านบน น้องไบร์ทที่น่ารักอยู่ข้างเราแล้วนะครับ วันนี้เรายังมีศิลปินบอยกรุ๊ปน้องใหม่ วง เอ ที ที Attraction นะครับ ที่มาอยู่ของเราตรงนี้ด้วย ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ วันนี้น้องๆนะครับก็จะมาโชว์ dance performance ของเราด้วยเพื่อเป็นฝากเพื่อฝากเป็นน้ำจิ้มในช่วงท้ายของเราด้วยนะครับ และนอกจากนี้ครับความเซอร์ไพรส์แรกของเรายังไม่จบ ในงานนี้ยังมีศิลปินจากฝั่งประเทศเกาหลีกันด้วย ซึ่งจะเป็นใครวิดีโอมาจ้า วิดีโอช้าอยู่อ่ะรอเครื่องบินอยู่ไม่เป็นไร แล้วก็ศิลปินนะครับที่จะมาร่วมงานแสดงในเทศกาลดนตรีนี้นะครับ ก็คือได้แก่คุณยองแจ ก็อตเซเว่นครับ เธอเป็นฉันฉันจะกรี๊ดให้น้อยกว่าคนข้างๆเธอ มันจับโป๊ะได้ เอานี้ฉันพูดแค่คนเดียว แค่นี้ละกัน เอาเป็นว่านี่แค่คนแรกของฝั่งเกาหลี พูดได้คำเดียวว่ายังมีอีกมากมาย เน้นย้ำอีกที ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ อย่าลืมซื้อนะครับ และงานของเรา สี่ ห้า พฤษภาคมนะครับ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะสู่เข้า session ต่อไปนะครับ ให้น้องไบร์ทได้ฝากอะไรถึงแฟนๆ พี่ๆสื่อมวลชนสำหรับงานนี้หน่อยครับ
ครับผมนะครับก็ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ ก็อย่าลืมเตรียมมากดบัตรกันนะครับ Cosmos Bear Music Festival นะครับ สี่ห้า พฤษภาคมนี้เดี๋ยวเรามาสนุกด้วยกันครับ
นะครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องไบร์ทหน่อยครับ อย่าลืมนะครับ บอกเลยว่าน้องเองเขาก็ตั้งใจมากๆ ผู้จัดเองของเราทุกคนก็มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่ชาวไทยทุกคนจะได้เห็นตัวตุ๊กตาคอสมอสที่น่ารักจากประเทศจีนนะครับ ในงานด้วยบอกเลยว่างานคุณเลิศเห็นแฟนแล้วคือแบบเห็นแล้วดุ้งขนลุกขนลุกจนถึงตอนนี้เลยนะครับเป็นว่าขอเสียงปรบมือแล้วก็ขอขอบคุณน้องไบร์ทอีกครั้งด้วยครับ เดี๋ยวเชิญน้องไบร์ทลงไปพักผ่อนก่อนนะครับผม
Here we are คนธรรมดา ที่มีความฝัน เส้นทาง no matter how far We are still one And you are the one ที่มีความต้องการเหมือนกัน แค่ยังไม่ได้ทำลองกันดูสักครั้ง คงได้ประชันคนเดียวก็คงไม่มันลองเดินทางด้วย ต่อจากนี้เธอจะมีฉัน เธอไม่ได้เดียวดายแค่มองดูรอบกาย มีใครพร้อมเป็นเพื่อนเธอเพียงส่งเสียงมา มาเจอกันดูสักที เราเราเป็น harmony เชื่อดีว่ามันต้องดีแค่มีเธอกับฉันให้ ไม่ต้องกังวลอะไร แค่เธอ enjoy your life เราทีมเดียวกันแล้วไงมุ่งไปฝันไกล go higher. Go ahead, yeah, right here, yeah. Let's do what we do together. เรื่องที่ทำมันไม่ชอบไม่ต้องกลัวไม่ต้องซ่อนเรามาลองเริ่มกันจะต้องรู้อีกลองอ่ะเรียกว่าเราแปลกแปลกแต่ความสุขนั้นไม่แจกแจกแจกจับมือแล้วชวนกันไปเราคือทีมไฟมันให้แหลกแหลกแหลก We the team we can put like a fight for your way on this galaxy.
We can never die, not afraid, don't be shy. This is not funny, uh. We say no, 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 don't care, just keep on going.
Let's do it now, alright.
If you wanna just call.
เธอไม่ได้เดียวดายแค่มองดูรอบกายมีใครพร้อมเป็นเพื่อนเธอเพียงส่งเสียงมา มาจอยกันดูสักทีเราเราเป็น harmony เชื่อได้ว่ามันต้องดีแค่มีเธอกับฉันให้ยาไม่ต้องกังวลอะไร แค่เธอ enjoy your life เราทีมเดียวกันแล้วไงมุ่งไปฝันไกล go higher. Twenty-four seven จะไม่หยุด run Twenty-four seven จะไม่หยุด run
You got me, I got you. เรื่องแค่นี้ we go through.
Twenty-four seven จะไม่หยุด run Twenty-four seven จะไม่หยุด run
You got me, I got you. เรื่องแค่นี้ we go through.
มาจอยกันดูสักที เราเราเป็น harmony เชื่อดีว่ามันต้องดีแค่มีเธอกับฉันให้ยาไม่ต้องกังวลอะไร แค่เธอ enjoy your life เราทีมเดียวกันแล้วไงมุ่งไปฝันไกล go higher. แค่มีเธอกับฉันให้ยา เราทีมเดียวกันแล้วไงมุ่งไปฝันไกล go higher.
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆจาก เอ ที ที ด้วยนะครับ เป็นไง ให้ยาไหมให้ยาไหมใคร เท้าน้องคนนั้นหรือเปล่า อ๋อไม่นะ น่ารักไหมครับ เอ้ย น่ารักไหมครับ คุยกับพี่พี่สื่อมวลชนดีกว่าคุยกับพวกเธอปวดหัวน่ารักไหมครับ นะครับบอกเลยว่าอันนี้เพียงเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้น เพราะว่างานใหญ่ของเรารับรองว่าน้องๆกลุ่มนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่จะมาสร้างความสนุกความน่ารักแล้วก็จะมาใช้คำว่าปล่อยพลังอย่างเต็มที่เลยกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องกันหน่อยดีกว่านะครับด้วยความที่น้องเขาเป็นวงใหม่ เทศกาลนี้ถือว่าเป็นเทศกาลใหญ่เลย เป็นงานแรกเลยก็คือขึ้นเวทีใหญ่เลย รู้สึกยังไงครับกับเทศกาลนี้ครับ
ครับผมจริงๆพวกเราก็ตื่นเต้นกันมากเลยเนาะแต่ว่า ไม่ใช่แค่งานวันใหญ่วันเดียวนะคือวันนี้ด้วย วันนี้ก็คือการขึ้น perform เหมือนจะเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยเนาะใช่ไหมใช่ไหมก็แบบตื่นเต้นมากครับส่วนงานที่จะเกิดขึ้นนี้ก็ยิ่งตื่นเต้นหนักเลยแต่ว่าพวกเราก็จะเตรียมตัวทำให้ดีที่สุดครับ
อ่ะพี่อยากรู้ว่าก่อนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันงานเราเตรียมตัว มีอะไรแบบเตรียมตัวเป็นพิเศษเพื่อแฟนๆในวันที่สี่หรือห้าที่ถึงนี้หรือเปล่าครับ
ก็ อาจจะเป็นเกี่ยวกับตารางซ้อมของพวกเรามากกว่าครับที่แบบว่าพวกเราก็จะมีการซ้อมกันทุกๆอาทิตย์อะครับซ้อมไปเรื่อยๆเพื่อที่จะบางทีเราก็ พูดคุยกันเกี่ยวกับ plan ในการเขียนเพลงใหม่ มีเพลงสองเพลงสามเพลงสี่เพราะว่าพวกเราอ่ะจะทำเป็นเหมือนมินิอัลบั้มครับจะเป็นเพลงที่มันเป็น story เรียงกันไปเรื่อยๆใช่ก็มีการประชุมกันส่วนนี้ด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเรานะครับผม
เอออ่ะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องๆหน่อยนะบอกเลยว่าจริงๆแล้วหลังบ้านเนี่ยมีคนกระซิบมาว่าน้องๆเขาทั้งซ้อมเต้น บางคนนี่คือแบบให้ inspiration เพลงกับนักเขียนเพลงนะครับน้องเขามีส่วนร่วมจริงๆ แล้วก็เป็นน้องรุ่นใหม่ที่ตั้งใจทำในทุกแบบมิติ แล้วก็ในทุก angle ของวงเลยอ่ะไหนแนะนำตัวหน่อย เหล่าประชาเผื่อเขาจะมาเป็นแม่ซื้อหนูๆลูกอ่ะทีละคน ฉันรู้ข้างหน้ากรอฉันรู้เลย อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งหนูก็ได้ทีละคนเลยลูก
เอ ที ที
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Attraction สวัสดีครับผมเบสครับ
สวัสดีครับ ผมตูนครับ
เจ วัน ครับ
วินส์ครับ
สวัสดีครับเยียครับ
อ่ะไหน หนูฝากตัวกับแฟนๆหน่อยลูกสำหรับตัวหนูและงานนี้เอาเลยลูก
ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ก็ฝากวงน้องใหม่ด้วยนะครับ เอ ที ที Attraction ครับ จากค่าย twenty-four seven Entertainment ครับ แต่ว่าเห็นบางคนคือเคยเจอกันมาก่อนแล้วด้วย ใช่ ขอบคุณที่เอ่อได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับ ทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทุกทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม Instagram Facebook TikTok อ่า X หรือว่า Twitter หรือว่าจะเป็นอ่าอะไรกันหนึ่ง นั่นแหละครับผม ทุกๆ แพลตฟอร์ม เอ ที ที underscore attraction ครับ แล้วก็ อะไรนะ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 อ่ะ
ก็ฝากฝากเพลงพวกเราด้วยนะครับ เพลงชื่อว่าไฮยานะครับใน YouTube นะครับ H I Y A ครับผม search ดูได้เลยนะครับ
อ่าโอเคนะครับ เออ ให้มันตบมงตบมือหน่อยเราก็มือใหม่ อ่ะ เดี๋ยวให้หนูเป็นตัวแทน เชิญชวนทุกคนมางานของเราหน่อยดีกว่าครับ
ครับผมสำหรับงาน
Cosmos Bear Music Festival ลูก
Cosmos
Cosmos Bear Music Festival
Cosmos Bear Music Music Festival นะครับ
อ่ะพี่ให้พูดอีกหนึ่งที
ก็
โปรโมเตอร์มองหน้าตาเขียวแล้วนะ เอาใหม่
Cosmos Bear Music Festival ครับ
อ่า
ครับผมก็ฝากด้วยครับ วันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคมปีนี้ครับ ก็ถ้าใครอยากมาดูก็ฝากกดบัตรด้วยครับ
โอเคครับ
ผมครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับความน่ารักของน้อง เอ ที ที ครับลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปดีกว่านะครับลำดับต่อไปผมขอเรียนเชิญน้องไบร์ทนะครับ มากลางเวทีนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เพื่อจะถ่ายภาพนะครับ ใน section ต่อไปนะครับลำดับต่อไปครับ ผมขอเรียนเชิญมิสเตอร์โรมิโอทานครับ บนเวทีครับ มิสเตอร์เรมัสครับ ผู้บริหารจากกวงดง Cast Entertainment and Unicorn Media นะครับ ดรแพนครับ จากเอเชียกรุ๊ปครับ มิสเตอร์ดาโตเลาครับ แล้วก็มิสเตอร์ฟิลิกครับ และก็มิสเตอร์ เอส เค เชนครับ ผู้บริหารบริษัท Harmony Arts and Entertainment ครับ ตลอดจนลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเออกันในวันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่สละเวลามานะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านในสวัสดิภาพ สวัสดีครับ